มาค่ะทุกคนมื้อนี้นัดเฮ็ดน้ำยากะทิหมูสับจ้า นะอันนี้สไตล์ของนัดเด้อจ้านี่ เครื่องก็บ่ครบดอกจ้าเฮ็ดตามสไตล์นัดจ้า มีหมูสับ ถั่วลิสงบด แล้วก็ปรุงเครื่องตามใจชอบจ้ะ เครื่องก็บ่ครบจ้ะ หอมๆเลยจ้า รสชาติเข้มข้นนะคะ ชิมแล้วได้ข่าแห้งมาแต่บ้านเต็มเอ่อกล่องเนาะค่ะ แต่ว่านัดก็เฮ็ดกินไป มันก็เริ่มเหลือน้อยลงแล้วค่ะ อ่าตะไคร้ก็เนี่ยตะไคร้หั่นซอยแห้งก็จะเบิดแล้วค่ะ แต่ว่าข่าก็ก็ยังพอได้กินเนาะค่ะ นี่ค่ะนัดเกือบเอาใส่หม้ออันน้ำยาขนมจีนค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนัดบ่รู้ว่าแม่นัดหรือว่าป้านัดเนาะค่ะเลาเอาของอัน อันนี้ไว้ให้เป็นที่ระลึกนัดเนาะจ้ะ <laughs> บักหมากจ้ะพี่น้องบักหมากแห้งจ้ะเนี่ยค่ะ <laughs> โอ๊ยนัดเกือบเอาใส่ในหม้อจ้ะนัดพอแต่นัดอันนี้ มันอยู่ใต้ๆค่ะ มันอยู่ใต้ๆอันข่าค่ะ พอดีสงสัยอ่าแม่นัดกับหมู่ป้าๆกับยายนัดเลาหั่นบักหมากตากแห้งนำเนาะค่ะ รวมอ่าใกล้ๆกันกับข่ามันก็เลยหลงมาค่ะหลงมาชิ้นเดียวจ้ะบักหมากมาไว้ต่างหน้ามาไว้ให้พอคิดฮอดเนาะคุณแม่นี่บักหมากแห้งอยู่ในอันข่าอ่อนลูก <laughs> น่ารักแท้คุณแม่คุณยายคุณป้า อยากให้ลูกได้กินข่าเอาข่ามาแต่เมืองไทยจ้ะ เลาก็เอาบักหมากมาให้เบิ่งต่างหน้านำ <laughs> น่ารักจ้ะน่ารักคักหม้อกะเดือดฟุบๆค่ะมาเด้อจ้ะน้ำยากะทิหมูสับสไตล์ต่างแดนค่ะซาวข้าวปุ้นมาจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับนัดเนาะจ้ะหลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะค่ะใน Facebook บ่ค่อยมีเวลาค่ะมื้อนี้นัดก็จะมากินเอ่อได้กับข้าวแลงน้ำยากะทิหมูสับค่ะซาวข้าวปุ้นมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันเครื่องบ่ครบดอกจ้ะนัดก็เฮ็ดตามประสานัดล่ะจ้ะมาจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะปุ่นข้นๆเลยจ้ะน้ำยากะทิหมูสับนะจ้ะโอ้ย จะหล่นหล่นแล้วหล่นใส่พื้นแล้วพี่น้องจ๋าถ้าได้กินอยู่หล่นจาน <laughs> ขออภัยนะจ้ะมาจ้ะแซ่บๆกับนัดเด้อจ้ะสดน้ำก่อนจ้ะอืมแซ่บเครื่องบ่ครบแต่ว่าแซ่บคือเก่าจ้ะและที่สำคัญเด้อจ้ะ <coughs> ใส่ข่าอ่อนนำมันก็หอมจ้ะข่าอ่อนแบบมาแต่เมืองไทยจ้ะ พริก อืม ก็ มาเด้อจ้ะ เมนูล้างตู้เย็นจ้ะ อืม ครับ แต่ยังกินข้าวกันนอจ้ะมาเด้อจ้ะ หอนๆด้วยจ้ะ อืม ลูกโดด มาเด้อจ้ะแซ่บๆกันนะเด้อ <coughs> แซ่บจ้ะ ใส่ขาอ่อน อืม จ้ะ อืม เผ็ดเผ็ดดูด้วยจ้ะ ลูกโดด <coughs> เข้มข้นดี จ้า Natta ก็อิ่มแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้าสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ